จูนพากิน
วันนี้นะคะจะพามากินบุฟเฟ่ใจกลางทองหล่อกันค่ะ แต่บุฟเฟ่ที่จูนจะพามากินในวันนี้เนี่ยไม่ใช่บุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เป็นบุฟเฟ่ข้าวต้มไนท์มาร์เก็ตค่ะ รายการอาหารในบุฟเฟ่เนี่ยก็คือมีให้เลือกมากกว่า 50 รายการเลยนะ บุฟเฟ่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ห้องอาหาร BlueSpice Cafe ที่ชั้น L โรงแรม Grande Centre Point Sukhumvit55 นะคะ เป็นบุฟเฟ่แบบไม่จำกัดเวลามีจัดเฉพาะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 โมงไปจนถึง 5 ทุ่มเลยนะคะบุฟเฟ่นี้เนี่ยเหมาะสำหรับพาครอบครัวมาทานหรือพาแก๊งเพื่อนมาทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างโซน station อันแรกนะคะ จะเป็นโซนข้าวแล้วก็กับข้าว ส่วนตัวรสชาติเนี่ยก็คือสมกับเป็นสไตล์โรงแรมมากๆเลยนะคะ รสชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากแต่ว่าทานได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ส่วนโซนกับข้าวที่กินคู่กับข้าวต้มเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เขาจะจัดใส่ถ้วยให้อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ จูนกับน้องเนี่ยก็คือเลือกหยิบกันเพลินมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าลองเลือกหยิบไปก่อนนะคะ ถูกใจอันไหนเนี่ยค่อยมาหยิบอันนั้นแบบเน้นๆเลยก็ได้ มีทั้งหมูหวานหนำเลียบกุนเชียงหมูหยองยำประเภทต่างๆนะคะ อย่างยำไชโป๊แล้วก็ยำเกี๊ยมฉ่ายค่ะ อันนี้ขนาดจูนลองหยิบมาชิมอย่างละหนึ่งนะคะ นี่ก็เต็มถาดแล้วนะ อย่างตัวข้าวต้มนะคะ ก็จะมีทั้งตัวข้าวต้มธรรมดาข้าวต้มเผือกแล้วก็ข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ค่ะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีโซน station ที่ทำอาหารกันแบบสดๆร้อนๆอยู่ด้วย บอกเลยนะคะ ว่าอยากจะกินเมนูไหนเนี่ยก็คือมีครบจบในที่เดียวแล้วจริงๆสารภาพตามตรงเลยนะคะ วันที่จูนไปกินเนี่ยก็คือแทบจะเรียงลำดับเมนูไม่ถูกเลยนะ ว่าจะกินอะไรก่อนอะไรหลัง เมนูที่เราเพิ่งสั่งเชฟให้ทำแบบสดๆร้อนๆเนี่ยก็เพิ่งมาถึง และเมนูที่เราเพิ่งไปตักมาเนี่ยก็คือเพิ่งวางเหมือนกันก็เลยเริ่มจากเมนูเบาๆก่อนนะคะ อย่างเมนูข้าวต้มไหนใครเวลากินข้าวต้มชอบกินคู่กับอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกจูนกันหน่อยนะ อย่างจูนเนี่ยจะชอบกินคู่กับยำไชโป๊แล้วก็หนำเลียบนะคะ แล้วก็นี่เลยเมนูผัดผักที่เราไปเลือกตักมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับที่เราเลือกใส่พริกเองเลยค่ะ อย่างในมื้อนี้นะคะ ก็คือคุณพ่อจูนเนี่ยดู enjoy กับการกินมื้อนี้มากๆ ตอนอาหารมาเนี่ยก็คือแทบจะไม่คุยกันเลยนะคะ ตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างเดียวเลย ส่วนเมนูกับข้าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ จูนขอแนะนำขาหมูเลยค่ะ ยิ่งได้กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองเติมแน่นอน แล้วก็เมนูนี้นะคะ ไม่คาดคิดว่าจะมีอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหมือนกัน จะเป็นเมนูเมี่ยงคำนะคะ เราสามารถตักเป็นคำๆมากินได้ที่โต๊ะเลย บอกเลยว่าครบเครื่องสมุนไพรมากๆค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีเป็นตัว station ยำด้วยนะคะ มีทั้งยำวุ้นเส้นยำมาม่า เราสามารถหยิบเครื่องเนี่ยไปให้ทางพี่พนักงานเขายำให้เราได้เลยนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเปรี้ยวเค็มหวานเนี่ยได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวแซลมอนแซบด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยจูนเบิ้ลไปประมาณ 3 จานได้ค่ะ และนอกเหนือจากอาหารจานหลักกันแล้วเนี่ยยังมีเป็นโซนอาหารทานเล่นด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งเมนูขนมจีบซาลาเปาอุ่นนึ่งมาแบบร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวลูกชิ้นย่างไข่นกกระทาแล้วก็ส้มตำเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะอยากกินเมนูไหนเนี่ยก็คือมีครบอยู่ที่เดียวแล้วจริงๆหรือแม้กระทั่งของหวานเนี่ยก็จะมีทั้งเต้าหวยน้ำขิง น้ำแข็งใสขนมปังนึ่งตัวสังขยาเนี่ยก็จะมีทั้งสังขยาใบเตยแล้วก็สังขยาชาไทยเลยนะแถมผลไม้เนี่ยเขาก็มีให้เลือกด้วยนะคะ แอบกระซิบบอกว่าตอนนี้เนี่ยมี 4 จ่าย 3 อยู่ด้วยนะ และตัวบุฟเฟ่นี้เนี่ยเขาจัดเฉพาะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 โมงไปจนถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ ไปลองกินบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มไนท์มาร์เก็ตกันดูได้นะที่ Grande Centre Point Sukhumvit 55 ค่ะ